สวัสดีครับเซลกานะครับผมจากคูโบต้าศรีสะเกษเลาเจริญนะครับ สาขาอำเภอกันทรารมย์นะครับ 27 เมษายน 2567 นะครับ มาส่งมอบรถแทรกเตอร์ L5018 SP นะครับของผีวงเดือน อันนี้แฟนเพิ่นนะครับนี่ ไอายเพิ่นเป็น FC เซลกานะครับทาง YouTube <laughs> อยู่บนโศกงูเหลือมนะครับตำบลขุนทอง อำเภอบัวใหญ่จังหวัดนครราชสีมานะครับ แต่ว่าไอายเพิ่นเป็นคนจังหวัดเลยนี่ <laughs> อำเภอผาขาวจังหวัดเลยนะครับผาขาวหรือผาขาวนี่ละ นะครับ นี่บ่ทันได้ลองมาท่านได้เจิมแต่ว่าก็เลยให้เพิ่น ลองในพื้นที่ เดินเพิ่นนี่ละกว้างดีอยู่ เขาท่าปานเรือเว้ย อันนี้พี่เพิ่นเอาเป็นดาว 35%นะครับบ่ได้ใส่คนค้ำประกันนะครับ ดาวอยู่ 202,000ฮะ <laughs> ดาวอยู่ 202,000นะครับเซลกาซอยเพิ่น40,000นะครับมื้อนี้เพิ่นใส่เงินรับรถอยู่100,000กับ80,000 บาทนะครับมาทาน ถ้าพอเราเป็นลูกค้าเก่าคูโบต้ากันเนี่ยนั่นเกรด A <laughs> เช็คเบิ่งแล้วร้อยเช็คเบิ่งแล้ว <laughs> ผ่านพวกนี้ไอ้เพิ่นเอาเป็น 246F Heavy Plus นะครับไทยลึกยังแกนโลก <laughs> ป้าเดชใส่ไปให้เมื่อแล้วเรียบร้อย มาตรฐานแห่ง อุปกรณ์ 3 ชิ้นนะครับ พุ่นโรตารี่เพิ่น ครับราคาเงินสดเซลกาขายอยู่ 775,000 บาทนะครับ ลูกค้าท่านใดสนใจนะครับก็สามารถ ทักหรือโทรมาสอบถามได้นะครับ จักหน่อยหนาขายได้ครับเดือนหน้านี่ พฤษภามิถุนา โปรโมชั่นอาจจะบ่ดีปานใด นะครับ นี่ หางอย่าลืมไม่ได้ครับหาง <laughs> แจ๋วเพิ่นว่า <laughs> เพิ่นเบิ่งแต่ผู้อื่นหลาย มื้อแลงสิเอาลงให้เพิ่นเบิ่งเจ้าของ อำเภอผาขาวหรือผาขาวครับพี่
ผาขาวครับ
ผ้าขาว
ผา
ผาโอ้ผา
ครับผม
อำเภอผาขาวจังหวัดเลยนะครับ
ภูเขา
เนี่ยอำเภอภูเขานั่นครับพ่อขั้นต่อไปนี่ที่มาส่งของเรานี่แหละครับ75แรง <laughs> เราเป็นลูกค้าเก่าเกียรติเอเนี่ยรถเกี่ยวเราขั้นบักใหญ่เองเนาะ
หลายคนลงรถเสียภาษีเขาว่าไหม
น่ะนี่ว่าเราเสียแต่ภาษีกับแจ็คเขาได้หมื่นละปีหนึ่งแล้วอะ
เอาไอ้อันสลับล้อนี่ต้องจังใดก่อนไอ้
จะรับเลยเนาะ
สลับมันกว้างนะ
ก็เอาขางนี่ไปขางคุณขางคุณมาขางผีเลยครับ
ซ้ำเอาฟังนี่เขาฟังนั่นแม่นบ่
แม่นครับ
อันี้อ๋อ
แม่นยางก็อยู่ไล่เก่า
มันกว้าง
ครับ
มันก็สิกว้างออก
มันกว้างเนี่ย
แต่ว่ามันไถหน้าดีกว่าเก่าได้ครับ
อันคำมันกว้างขึ้นนะ
แม่นครับ
ครับ
นี่ ไอ้ตมไอ้ขี้ต้มก็สิบ่มาอัดตรงนี้นะตรง
นี่ลุงเสีย
บางคนนี่
แคบไหม
พอเขากลับแล้วมันสิกว้างมากเกือบๆซ้ำใบมีดเลย
ครับ
พานก็สิพอดีไถมวนเลยครับบัดนี้
เพื่อว่าอันตรงนี้ขี้ดินมันอัดเรามันมักมันสีคำมันเก่าๆไป
แม่นครับ
เล็กเนี่ยมัน
เอาไปกลับเลยก็ได้ แต่ว่าแม่เลี้ยงขึ้นซะก่อน
ยกตัวกลางได้เลยบ่
ได้เลยครับ ยกนั่นมองต้องมองดอบานะครับ
ครับ
ยกขึ้นปุ๊บก็ค้อนคำไว้ขันยามันล่ม
ครับ
ก็สลับข้างไป ใหญ่ส่งใหญ่กว่าเก่าบัดนี้ <laughs> มันสิเป็นหลุมเข้าไปนะครับ
อ๋อ
กระทะหลังเบียดบ่ต้องใส่พอดีเลยผมว่า
บ่
ไถนาดีกว่าเก่ามันสิออกมาเกือบๆซ้ำ
บ่แถมมาให้ได้เบ็ดนะ
เกือบซ้ำพี่เลย
อืมครับ
คือบ่แถมเบ็ดมาให้จักข้างละอัน
อะไรพอ คันพอซื้อ75สิแถมให้อยู่ <laughs> ขายอย่างเดียวเลย
ต้องหลานต้องหลานหมดแล้ว
เวียดคู่ละ3,800เอ้ย3,600 3,800มันขึ้น3,800ตะกี้คู่ละ2,600ได้น็อต3ตัว อีก3ตัวซื้อใส่อีก พานเราก็ตั้งไว้ให้แล้วล่ะประมาณนี้แหละพาน มันมีคลิปหนึ่งอยู่ดอกผมไปส่งผมแนะนำไว้อยู่
ครับ
ครับวิธีตั้ง
เดี๋ยวไปหาเบิ่งใหม่สั่นแต่ว่าผมกับเบิ่งทุกคลิปได้
<laughs> แม่นบ่ <laughs> ขอบคุณหลายๆครับแน่นอนเนี่ย
คือเก่านั่นล่ะ
เนี่ย
เบิ่งแต่ปีกายนี่
ตั้งแต่ปีกายนี่มาซั่น
ตอนแรกผมถาม MU 49เด้
โอ
ที่ว่าอุปกรณ์ซองสิ้นเนี่ย
้ ครับ
ครับ
เอาคือได้เปลี่ยนเอา50บัดนี้
เพิ่นเขาเจ้าว่ามันราคาสูงโพด
โอ
ปานเนี่ยที่ตั้งไว้เนี่ย
้ อันใดก็ครับพ่อ
เอางานของมันเอา
เราตั้งมาแต่เทิงรถตินี่โอ้เราตั้งอยู่นี่บ่ครับหรือตั้งเทิงรถ
ตั้งอยู่นี่แหละครับนี่ครับ
อยู่นี่
แต่ว่ามันจะตรงลงนี่ล่ะตัว
นั่นเห็นบ่ผู้เคยใส่เนาะ
เอาเข้าอีกบ่ลุง
ดึงออกมา
ดึงถอยหลังมามันบ่ตรง
เดี๋ยวนี้มันกินออกไปข้างเบียดรถสองเผาก็บ่ยังดอกแต่ว่ามัน
ใช่
บ่ค่อยขัด
นั่นเห็นบ่
มันเหนียว
นี่มันต้องจังซี่ผู้เคยใส่เนาะ
โอ้ย
ถ้า75นี่บ่ใส่ให้เราดอกเรามาใส่เองเรา <laughs> ไล่งวดให้เราแล้วเรียบร้อย ครับเดี๋ยวแต่เราพิจารณาว่านอนมือกายหน้าผากจะขึ้นก่อน <laughs> อุปกรณ์ซ้ำอย่าง
รอบแล้ว
ลุงเสียวไหมบ่
บ่ก็สิเอาเพิ่มเบิ่งเอาไหม
เอา เอานะครับ มือวันจันทร์ส่งอยู่บ้านอะไรนะครับ
รถรุ่นนี้ต้องเอาล้อโยกมาใส่
ของเซลอุ่มนะครับ
เอาล้
ของเซลกากับมีวันที่8 อยู่ใกล้ๆกันนี่แหละ
อเปลี่ยนมาใส่
ห่างกันไป10 กิโลนะครับแต่ว่าเป็นอำเภอแก่งสนามนาง L5018 คือกัน ครับเดี๋ยวมาใหม่ <laughs> ขั้นเซียวเบียดจังโทรฮะ <laughs> เดี๋ยวไปถือกันมาเอา <laughs> นะครับเอาพอกันใหม่คลิปหน้าครับ คลิปนี้เอาไว้เพียงส่ำนี้ก่อนครับขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมครับ ขอบคุณครับสวัสดีครับ